สวัสดีค่ะ กระต่ายกุลการวสีนนท์ค่ะ ปัจจุบันนะคะ เป็นครูสอนรำไทยค่ะ แล้วก็เป็นพิธีกรค่ะ ในอดีตนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยไม่เคยมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับสุขภาพเลย แต่ว่าด้วยความที่เป็นคนทานเก่งมาก แล้วก็อยากผอมสวยทางลัด ก็เลยคิดว่า เอ้ย ฉันกินยาถ่ายดีกว่า ฉันจะได้กินอะไรได้เยอะๆ แล้วก็มันก็ขับถ่ายออกไปจะได้ไม่อ้วน แค่สาเหตุเล็กๆ แค่นั้นเองนะคะ ที่ทำให้มันเป็นปัญหาใหญ่โตของต่าย ไม่น่าเชื่อจริงๆว่าหุ่นปัจจุบันนี้เนี่ยกว่าจะมาได้อย่างนี้เนี่ยยากมากๆเลยนะคะ เพราะว่าแต่เดิมเนี่ยต่ายมีน้ำหนักเยอะกว่านี้ถึง 10 กิโล ตอนนี้เนี่ยประมาณ 48 แต่เคยหนักเยอะสุดเนี่ยคือ 58 กิโลนะคะ ตอนนั้นเนี่ยก็คืออย่างที่บอกก็คือเริ่มจากการทานยาถ่ายเม็ดเดียวเท่านั้นเอง เม็ดสีเหลืองๆที่ใครรู้จักกันเนี่ยแหละ แต่ว่าพอหลังจากทาน 1 เม็ดปริมาณมันต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ พอร่างกายเราเริ่มรู้สึกว่าเหมือนดื้อยาก็เพิ่มปริมาณขึ้นเรื่อยๆนะคะ จนล่าสุดเนี่ยไต่ทานมากที่สุดคือ 8 เม็ด 8 เม็ดนี่ยังแบบออกบ้างไม่ออกบ้าง ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยหาทางออกอื่นดีกว่า ทางออกของต่ายอย่างต่อไปก็คือยาลดความอ้วน โอ้โห ก็ยังแบบไม่ได้ดีต่อสุขภาพคือตอนนั้นเนี่ยผอมจริง ค่อยๆ น้ำหนักค่อยๆ ลดลง แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือ ใจสั่นแล้วก็ เขาว่าหน้าตาไม่สดใสแล้วก็เหมือนแบบว่าสมองไม่ค่อยแล่นเท่าไหร่ โดยเฉพาะชีวิตปกติเนี่ยก็คือแต่เป็นครูสอนรำใช่ไหมคะ ก็โอ้โห บางทีนึกท่ารำไม่ออกเฮ้ยยังไง บางทีเห็นหน้าเด็กแล้วก็เอ๊ะคนนี้ชื่ออะไรจำไม่ได้ เพราะว่าวันหนึ่งต้องเจอคนเยอะมากก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยยาลดความอ้วนเนี่ยไม่ใช่ทางออกที่ถูกต้องและผอมจริงแต่ว่าสุขภาพแย่มาก โดยเฉพาะ ในการใช้ชีวิตประจำวันการทำงานของตัวเองเนี่ยไม่ดีเลย ก็เลยหาทางออกอีกว่าเอ๊ะหาข้อมูลศึกษาต่อว่าแล้วอะไรล่ะที่จะเป็นทางออกที่ถูกต้อง ก็เลยไปค้นพบอย่างหนึ่งค่ะ เขาเรียกว่า สลิมมิ่งบาลานซ์เซ็ต อันนี้เนี่ยมันดียังไง เขาบอกว่ามันทำมาจากสมุนไพร อันนี้แหละที่ดี แล้วก็รู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยาถ่ายหรือว่ายาลดความอ้วนเนี่ยเป็นยาปฏิชีวนะที่มีสารเคมีเข้าสู่ร่างกายเยอะมากแค่ไหนแล้วก็ไม่รู้ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือเป็นสมุนไพรที่ดีต่อสุขภาพจริงก็เลยลองทานดูพอทานมาเนี่ยใช้เวลาไม่มากเท่าไหร่ประมาณ 2-3 เดือนน้ำหนักลดลงค่ะ ประมาณ 5-6 กิโล แล้วเฮ้ยมันดีกว่านั้นคือพอจากที่เราเป็นแค่ครูสอนรำนะคะ ไปเป็นเพื่อนกับเพื่อนซึ่งเพื่อนเนี่ยทำงานเป็นพิธีกรอยู่แล้ว มีคนชวนเราไปทำงานพิธีกรอะมันดูแบบเฮ้ยมันคือชีวิตใหม่ของเราเลยมันแบบได้โอกาสจากความผอมแค่นั้นเหรอ มันทำให้เรามีแรงบันดาลใจมากขึ้นว่า เฮ้ย ฉันจะต้องผอมกว่านี้ให้ได้ ฉันต้องผอมหนักประมาณ 46-47 กิโลให้ได้ ก็เลยเลือกใช้ สลิมมิ่งบาลานซ์เซ็ต มาตลอด ก็อยากให้ทุกคนนะคะมาลองทาน สลิมมิ่งบาลานซ์เซ็ต กันนะคะ อย่างที่ไตบอกนะคะว่าความสวยหุ่นดีเนี่ยจะทำให้ผู้หญิงอย่างเราเนี่ยมีความมั่นใจยิ่งขึ้น หรือไม่หนุ่มๆนะคะ อยากให้สาวๆข้างกายของตัวเองเนี่ยมีแบบว่าสาวๆหุ่นดีมาอยู่ข้างๆเนี่ยก็ลองให้เขาใช้สิคะ สลิมมิ่งบาลานซ์เซ็ต ค่ะ
รูปร่างผอม เพรียว กระชับ เซ็กซี่แบบ V-shape จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป ด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลดความอ้วนแบบครบวงจร Slimming Balance Set ที่มีประสิทธิภาพสูงในการสลายไขมัน คุณเคยท้อแท้เหน็ดเหนื่อยกับการลดความอ้วนใช่ไหม ลดช้า ลดไม่ถูกจุด ลืมไปได้เลย ถ้าคุณได้ลองใช้ สลิมมิ่งบาลานซ์เซ็ต bye bye ไขมันส่วนเกิน หน้าท้องย่อๆห่วงยางไปตลอดกาล หยุดเก็บไขมันไว้กับตัวเองสักที มาทำตามความปรารถนารูปร่างผอมเพรียวกันเถอะ เริ่มเลยนับตั้งแต่ตอนนี้กับ Slimming Balance Set พิเศษ 40 สายแรกที่โทรเข้ามา ลดราคาให้ทันที 35% ไม่มีอีกแล้ว ความคุ้มค่าขนาดนี้โทรเลย